แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ คุณผู้ชมฮะร้านนี้ถือว่าเป็นร้านดังของเพชรบุรี หน้าร้านเขาจะมีช้อนทองใหญ่ ๆ เลยอะ
อืม
ตั้งอยู่นะขอต้อนรับคุณต้าจากครัวบ้านขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สังเกตง่ายๆ มีช้อนทองอยู่หน้าร้าน
ใช่ค่ะ
อืม
เนาะซึ่งวันนี้ใครไปดาราไปทุกคนต้องไปรีวิวหมดเลย
ค่ะ ต้องแวะอ่ะ
ค่ะ
ทำไมบอกเขาบอกเฮ้ยเป็นร้านที่แบบว่าทำให้เราคิดถึงความหลังแต่
ใช่ค่ะ
อืม
อาหารเนี่ยหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ย
มันถึงรส
คุณกินแบบควบคุมอาหารได้ว่า
เออ
ควบคุมราคาได้อันดับหนึ่ง
ควบคุมอ่าถูกต้อง
ใช่
สองคือลักษณะ feeling เนี่ย
เป็นศูนย์อาหาร
เหมือนโรงอาหาร
จริง แล้วมีให้เลือกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เขาแชร์กันใน TikTok นะ
โอ้นี่ไง
โอ้
ใช่ค่ะ
นี่ไง
นี่ไงนะ
เขาบอกเหมือนโรง
นี่ไง
เธอ
โรงอาหารโรงเรียนสมัยเด็กๆเราถูกต้อง
โอ้
ใช่
ไหม
เออเหมือน
ใช่
ใช่ค่ะ
มหาลัยโรงอาหารมหาลัยใช่ไหมเออ
เอออาหารใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม
ร้านเราจะถือว่าเป็นศูนย์อาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สังเกตง่ายๆว่าจะต้องมีช้อนส้อมสีทองเนี่ยคู่เบลเลอร์เลยอยู่
ใช่
ค่ะ
ทางซ้ายมือเขาย้อยเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
นี่ไง
นี่ไงใหญ่มาก
นี่ไงชัดๆเลยเปิดไม่นานด้วยนะแต่ดังเร็วมากแถมเปิดช่วง
อืม
โอ้
โควิดก็ยังขายได้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะร้านเราจะไม่ได้โดนสั่งปิดช่วงโควิดค่ะ เราก็จะเปิด
เพราะ
เอาทำไม
บริการ เพราะว่าเป็น
open air
open แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเป็น
อ๋อ
อ๋อ
พื้นที่โปร่งค่ะ
อ่าก็เลยนั่ง
อ๋อร้านมา
อ๋อ
ทานได
ดังช่วงโค้
ใช่ค่ะ
ก็เลยรอดด้วยอ๋
วิดเพราะไม่มีแอร์
อ่า
ใช่ค่ะ
อเหรอเออ
เออบางทีความไม่มีแอร์ก็แปลกดีเนาะ
เออ เนาะ
ละ
มันก็
เออ
มันก็รอดเนอะ
เออ
ร้านใหญ่มากเลยจุได้กี่คนเนี่ย
จริง ๆ เคยรองรับลูกค้าได้เกือบ หนึ่งพัน ท่านเลยค่ะ
โอ้โห
ฮะ
ใช่ค่ะก็
ใหญ่มาก
จ ใช่ค่ะ มีคณะใหญ่ที่จองเข้ามา เราก็รับได้ค่ะ
เหมือนรถทัวร์
คือเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกว่ากลายแบบว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาเมื่อก่อนจะต้องมีแอร์ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องแล้ว
กลายเป็นร้านเนี้ยใครจะไปลงลงสู่ใต้อ่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะต้องแวะร้านนี้กันก่อนเลย
ก็ต้องแวะเลย
ใช่
ร้านครัวบ้านขวัญจะขึ้นชื่อเลยคือเมื่อก่อนนี้จะเป็นข้าวราดแกง
ข้าวราด
ใช่
ครับ
แกง
ค่ะ มีข้าวราดแกง
อืม
แล้วก็อาหารจานด่วนค่ะ
อร่อยหลายๆคน
อ๋อ
ใช่
แวะทานกัน
ครับผม
ตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วลูก
เออ
เปิดมาได้ หก ปีแล้วค่ะ
หกปีเอง
ค่ะมีกี่เมนูแล้วคะ
ค่ะ โอ้โฮ เมนูข้าวแกงเรามีเป็น ร้อย เมนูเลยค่ะแต่ว่าเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันใน
ร้อยเมนู
ในวันหนึ่งใช่
เป็นร้อยเมนู
ในวันหนึ่งเราก็จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เมนูในการ
ก็เยอะแล้วนะ
นี่เธออย่าบอกนี่คือ นี่คือเมนูข้าวแกงเหรอ
แต่ในส่วนของเมนูด้านบนเนี้ยค่ะ ที่เป็นซีฟูดก็จะเป็นโซนเปิดใหม่
อ๋อ
อ่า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 
อ๋อแต่ข้าวแกงก็จะมีอยู่แล้ว
ค่ะ ข้าวแกงก็จะมีใช่ค่ะก็จะมีเป็นพะโล้ต้มข่า
ข้าวแกงก็ยังมีอยู่
พะโล้
ไก่โบราณค่ะ
อร่อยมากต้มข่าไก่เธอ
ต้มข่าไก่ที่
ใช่
อร่อยมาก
ขึ้นชื่อเลย
ใช่ แล้วก็พะแนงหมู
พะแนงหมู
พะแนงหมู
ค่ะ
อืม
ข้าวผัดปลาทูอันนี้ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัดปูค่ะ
อันนี้ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
โอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็หมูพะขาหมูพะโล้
ขาหมูก็มี
อันนี้คือเมนูของข้าวแกงรวมไปถึงห้อยจ้อทอดมันด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีมี
ข้าวแกงก็มี
มีเหมือนกัน
บริการใช่
น้ำพริกปลาทูมีไหม
มีค่ะ
แกงส้มแกงส้มพวกนี้มีหมด
แกงส้มก็จะเป็นโซน อันนี้ถ้าเป็นซีฟูดก็จะเป็นโซนช้อนทอง
แต่ดูอย่างหนึ่งอะรู้เลยว่าอร่อยดูอะไรรู้ไหมพริกน้ำปลา
คืออะไร น่ากินนะพริกน้ำปลาไม่แต่ร้านขายข้าวแกงพริกน้ำปลาเขาต้องอร่อย
พริกน้ำปลาน่ากินมาก แต่พริกน้ำตาลแบบนี้อร่อยแน่นอนอร่อยแน่นอนพริกน้ำปลาตัวนี้
โอ้ใช่
ที่จริง
เออ
เออ
แล้วจุดเริ่มต้นของร้านนี้คือเมื่อก่อนเนี้ย ตรงๆเลยว่าคุณต้าเองเนี่ยเป็นคนสุพรรณ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่เพชรบุรี
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือได้สามี
สามีก็เป็นคนสุพรรณค่ะ แต่ว่าคือ
เอ้า
อ้าวย้ายไปเพชรบุรี
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
ก็มีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องมาพักอยู่ที่เพชรบุรีกับ
อ๋
โอ้แต่ไม่เกี่ยวกับ
แต่
อไม่เกี่ยว
อาหาร
ใช่ค่ะไม่เกี่ยว
ทำอย่างอื่นเลย
ใช่ค่ะ ทำเป็นธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาหารเลย แต่ว่าเพียงแค่เราชอบทำอาหารทานที่บ้าน
ตัวเราเองเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบทำอาหาร
แล้วก็ทำได้หลายเมนูแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีสูตรแบบเหมือนทางอากงอาม่า
โอ้ยเก่งจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
อ๋อ
อ๋
ก็จะแบบ
ที่บ้านชอบทำอาหารอยู่แล
ใช่แต่ว่าเราก็ด้วย
อ
้ว
ความที่เป็นเด็กสมัยใหม่ เราก็จะ
ครับ
อืม
มาประยุกต์ดัดแปลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบ
ครับ
อืม
เข้ากับยุคสมัย
ทำไมไม่แบบว่าเออชอบอาหารเปิดร้านอาหารเล็กๆ <laughs> ทำกันเองในครอบครัวเออเปิดเปิดได้ใหญ่เลยทำไมอะ
เปิดใหญ่เลยอ่ะนี่เล่นเปิดใหญ่เลยอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกจะทำเล็กค่ะ
เออ
แต่ว่าพอปรึกษาทางคุณพ่อสามีแล้วก็กลายมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
มีที่อยู่แล้ว
ที่ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
อ๋อที่เราอยู่แล
อ๋อมีที่อยู่แล
ใกล้บ้าน้ค่ะ
ว
ใกล้บ้าน
้ว
โอ
งั้นก็เลยทำเต็ม้ที่เลย
ค่ะ
ที่ตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อ๋
เห็นไหมล่ะ
ไม่เขาเขาคง
พื้นที่
อ
มองแหละว่าจริงๆมันเป็นทางผ่านลงใต้
ใช
ใช่ค่ะ
ทางผ่านขึ้นมาภาคกลาง
่ อืม
มันเป็นทางที่คนทางสายหลักอะเนอะที่คนเดินทางวันหนึ่งเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เป็นโอกาสที่เราทำตรงนี้อะเนาะ
ใช่
คือเอาง่ายๆ
อืม
เออ
ไหนๆทำก็ทำไปเลย
ครับ
อืมทำ
ใช่ค่ะ
ปรากฏเคยคิดไหมว่าแต่เขาไม่ได้เพิ่งเปิดนะเขาเปิดมาหก
จริงจังใหญ่ๆหกปี
หกปี
ปีแต่เพิ่งมาดังตอนโควิด
ก็จริง
อืม
ๆ แล้วอะค่ะ ก่อนโควิดเรา เราก็มีคนรู้จักเยอะขึ้น แล้วพอมาช่วงโควิดคนไม่เดินทางค่ะ แต่ว่าเราก็ยังมีแบบการขยับขยายใน
อืม
ไม่หยุดพัฒนาค่ะ ก็จะแบบรอดพ้น
อืม
มาได้ค่ะ
คือเอา
เออ
ในช่วงค่ะ
ง่ายๆ เขาคิดว่าไงรู้ไหมฮะว่าโอเคล่ะคุณพ่อเนี่ยมาช่วยทำ
ใช่ค่ะ
บอกทำไงก็ได้ให้ feel โรงอาหาร
ใช่แต่
แล้วก็ประมาณอยู่ท่ามกลางน้ำตกอยู่ริมลำธาร
อืม คือบรรยากาศดีด้วยนะ
เหมือนเป็นแบบ ศูนย์แวะพักรถอ่ะเอาง่ายๆว่า
โอ้
ใช่ค่ะ
คนขับรถมาเหนื่อยๆหิวข้าว
อ๋อนี่
จอดรถกิน
พักผ่อนหย่อนใจนิดนึง
เนี่ย ถ่ายรูปได้สวยงาม
ใช่
อันนี้คุณพ่อคิดหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ พ่อแล้วก็
แฟนอ๋อช่วยกันคิด
แฟนใช่ค่ะก็ช่วยกัน
มี
เนาะ
คิดใช่เราไม่ได้ใช้แบบนักออกแบบ
คาเฟ่มีอะไรแบบนี้
หรือว่าอะไรเลยนะคะเรา
ออกแบบกันเอง
โอ้โห
ใช่ค่ะ เราออกแบบกันเอง แล้วก็บอกช่างว่าเราต้องการแบบนี้ เราอยากให้คนที่มาทานอาหารได้ ได้ฟีลบรรยากาศ แล้วก็แบบราคาที่คุ้มค่าอะค่ะ
ถ้าสมมติคุณก็บอกว่าเอางี้ถ้าเกิดบางคนมันขี้ร้อน
เออ
ครับ
อืม
ก็ต้องมีห้องแอร์
นี่เนี่ยอย่างด้าขี้ร้อนมาก
ใช่
แล้วฉันก็ต้องเลือก
มีให้ด้วย
มีห้องแอร์ไหม
ห้องมีห้องแอร์ด้วย
มีห้องแอร์ให้ด้วย
ตอนนี้เพิ่งเปิดโซนห้องแอร์เพราะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนเริ่ม
ก็จะเป็นอาหาร
คนเริ่มบ่น
หลังๆคนคนเริ่มบ่นคนมันเยอะไง
คนมันเยอะไง คนมันเยอะเกิน
ใช่ค่ะ
เออ
ไปก็เรื่องเยอะ
ก็เลยเปิดโซนร้านอาหารเพิ่มอีกเป็นซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
ชื่อช้อนทอง
ใช่ค่ะ
อ๋อคือทุกอย่างนี่ก็พัฒนาตามที่ลูกค้าแนะนำด้วยทั้งเมสูตรอาหารทั้งเมนูอาหารทั้งเอ่อบรรยากาศในร้านก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะคือเรา
อืม
อืม
จะรับฟังคำติชมของลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มารวบรวม คือร้านช้อนทองเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นการรวบรวมประสบการณ์การทำอาหารของเราที่มีทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
โอ้
ลงในร้านนี้เลยค่ะ
แล้วเวลาลูกค้ามาเขาติว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาทำร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยมันมีมีอะไรบ้าง
โอ้ นี่ไงร้อนอย่างแรกอะไม่มีห้องแอร์
คนบ่นเหรอ
ก็ก็มี มีหลาย หลาย หลายปัญหาอะค่ะ คือปัญหาซึ่งเราก็ต้องเจออยู่แล้ว แต่ว่าทุกปัญหาเนี่ยคือเราไม่เคยปล่อย ปล่อยผ่านเลยค่ะ
ค่ะ
เออเนี่ยใส่ใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแค่เล็กน้อย หรือว่าเรื่องอะไร เราจะเอามาเก็บมาคิด แล้วก็มาปรึกษากันในทีมของเรา แล้วก็ จะไปพัฒนาตลอดค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เนี่ยมีเริ่มมีห้องแอร์
เริ่มมีห้องแอร์
ค่ะ
มีศูนย์อาหารแบบนั่งทานสบายๆ
อยาก
ใช
แล้ว
แบบนั่งสั่งและไม่อยาก
่
มี
ไปแบบราดแกงและอยากกินกับกลับ
เออ
ใช่บางคนมีแบบมีเวลาค่ะ
มากันสิบยี่สิบคน
มี
อืม
ค่ะ
เวลาก็คือแบบทานห้องแอร์ก็จะแบบมีโอกาสได้แบบนั่งพักไปด้วยอะไรอย่างเงี้
นั่งคุยไ
เอ
ยค่ะ แต่บางคนที่
ป
อ
รีบก็คือทานในโซนด้านนอกก็คืออร่อยเหมือน
เอ
อ่าใช
กัน
อโอ้โหเอาใจทุกอย่าง
่
เห็นเขาบอ
เลย
ใช่
โอ้ดีมาก
กว่าคนไปซื้อข้าวอ่ะ
เขาบอกข้าวที่ร้านอร่อยมาก
ข้าวนี่นะ
ข้าวก็ไปซื้อที่ร้าน
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวเองไปเอาข้าวมาจากไหนเนี่ย
ข้าวจริงๆคือเราก็มีปลูกเองด้วยค่ะ
ปลูก
อ๋อปลูกเอง
อ๋อเหรอ
ที่ไหน
ใช่ที่สุพรรณค่ะ
สุพรรณไง
อ๋
อ๋ออ๋
ค่ะแล้วก็มี
เอ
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 แบบเหมือนแบบลูกไร่ที่เราแบบเหมือนทำแบบให้ หารายได้ให้กับทางกับ
ชาวบ้าน
เกษตรกร
เพราะ
เกษตรกร
ด้วยค่ะ
ฉะนั้นตัวเองก็เลย
อ่า
แล้วเรารับซื้อ
มั่นใจว่าข้าวสารเวลาข้าวสวยของตัวเองเนี่ย
อร่อยแน่
มันถึงอร่อยเพราะตัวเองควบคุมตั้งแต่แบบว่าการปลูกข้าว
ใช่ค่ะ
โอ
เลย
ใช้่
อย่าบอกนะ ว่า
ทุกวันเนี้ย
ซอส
ซอสก็ขาย
ซอสเหรอ
ซอสคนก็ไปขอซื้อนาง
ทำเองค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรของทางร้านค่ะ ที่เราแบบ ทำเองค่ะคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ก่อนเปิดร้านแล้วค่ะ
ซอสผัด คือผัดอะไรก็ได้ด้วยซอสอันนี้
ใช่ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ
อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงแล้ว
ใช่ค่ะ
ฮะผัดผัก
น้ำปลาน้ำตาลไม่ต้องเติมแล้ว
ใช่ผัดผักข้าวผัดผัดซีอิ๊ว
ผัดผัก
ได้หมด
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อุ้ยน่าสน
หมู
อ๋อเหรอ
มาก
โอ้
กระเทียม
แต่อันนี้น่าสนเขาบอกเป็นของดี
ซอสสารพัดประโยชน์อะไร
เอออันนี้
เพชรบุรีเลย
อะไร
เมื่อ
ใช่ค่ะ
คะ
ก่อนจะต้องไปซื้อกำแพงเพชร
อันนี้
นี่กล้วยกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์
นี่คืออะไรคะ
อ
ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละเมื่อก่อนตอนโอท็อปตอนที่คนบูมบูมโอท็อปดังมากตอนนั้นส่งคนจีนเยอะมาก
่าสะอาดไงใช่ ดังมาก
ทำเองอีกไหมเนี่ย
ก็จะมีโดม ใช่ค่ะทำเอง
ทำเองอีก
มีโรงมีโรงบ่ม
อันนี้ ใช่
มีลง
นี่ไง
มีโดมมี
ปลูกเองอีกไหม
ใช่ปลูก
กล้วยเนี่ยปลูกเองอีกไหม
ถูกไหม
ปลูกบางส่วนค่ะ เพราะว่ากำลังการผลิตเราใช้เยอะจริงๆค่ะ ปลูกไม่ไหวค่ะคือ
เหรอ
อ๋อรับซื้อด้วย
ใช่ต้องต้องรับซื้อจากเกษตรกรค่ะ
ทำทุกอย่างเอง
ชาวบ้านให้ชาวบ้านมีรายได้
ซองเท่าไหร่นี่
อ่าราคาแค่ สี่สิบห้า บาทค่ะ
คือกลายเป็นว่าทุกวันนี้คนจะกลับใต้แต่ว่าคนจะกลับ
โอ้ไม่แพงด้วย
ค่ะ
ใต้ช่วงปีใหม่
อืม
คนก็จะซื้อข้าวสารเรา
ใช่
ใช่
คนจะซื้อกล้วยของเราเนี่ย
ใช่
ใช่
กลับไปเป็นของฝาก
ค่ะ
แล้วก็ซอส
ใช่
แม้กระทั่งซอสผัก
ผัด
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็แวะกินอาหารด้วย
เออว่ะ
โอ้
ดีทุกอย่างทำให้หมดเลย
นี่เอาลูกสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
ใช่ค่ะ ลูกสาว
เออน่ารักเออ
ข้าวนางปลูกเองเป็นข้าวออร์แกนิกจริงๆ
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ มีทั้งข้าวกล้องและข้าวขาวเลยค่ะ
เขากล้องน่าสน
อ๋อเห
เออทำทุกอย่าง
มาก
ใช่
เลยอ่ะ
รอ
ค่ะ อันนี้ก็แบบ
อืม
หุงทานแล้วก็คือแบบสารอาหารครบถ้วนจริงๆค่ะ
ปลอดสาร
ค่ะ
โอเค
พิษ
ใช่
เราไล่เมนูหน่อยเมนูวันนี้อะไร
อืม
ค่ะ
เด็ดบ้าง
เอาสักอย่างสองอย่างก่อนแล้วก็เบรกสักนิดนึง
จริงๆแล้วเขาบอกแกงปูเนี้ยพลาดไม่ได้
อันนี้หา
นี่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 
ใช่ค่ะ
ทานยากเพราะอะไรคะถึงหาทานยาก
อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นแกงคั่วเนื้อปูใบชะครามค่ะ
ใบ
อ๋อโอเธอ
ใช่ใบ
ชะครามนี่ไง
หาทานยากจริงๆ
ชะครามนี่มีเฉพาะพื้นที่ค่ะ
นี่ไง อ่
จริงสมุทร
และเนื้อปู
า
สาคร
สมุทรสงครามค่ะใช่
อ้าวผิดจังหวัดด้วย
สมุทรสงครามแล้วน้ำต้องสะอาดด้วยนะ
<laughs> สมุทรสงคราม
สมุทรเหมือนกันเออ
ใช่คือใช่ค่ะก็
สมุดเหมือนกันว่าอีด้าบอก
แหล่งน้ำต้องสะอาดมาก
ใช่
เออ
ฉันจำได้ว่าสมุทรสมุทรเนี่ยใบชะคราม
อืม
ค่ะแล้ว
เนี่ย
เออ
ก็คือต้องรสชาตินี้เลย เพราะว่าคือร้านเราเนี่ยค่ะกะทิจะคั้นเองพริกแกงจะทำ
ค่ะ
ทำเองทุกอย่าง
เอง
อ่
อ๋อพริกแกงทำ
โอ้
า
ค่ะใช่
เองหมดเลย
แต่อันนี้อร่อยจริงพี่น็อต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่สองที่คุณบอกว่าคุณจะใครมาต้อง
อร่อย
ห้ามพลาด
กิน
อืม
คืออะไร
คือปลาทูทอดเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
เนี่ยนะ
อันเนี้ยเหรอ
กับน้ำ นั่นน่ะ
ชุดน้ำพริกค่ะ
ชุดน้ำพริกอันนี้
ใช่ค่ะ อัน
อืม
ค่ะ
นี้คือจะเป็นเมนูที่แบบ
อร่อย
เริ่มต้นมาเลยค่ะ ที่ลูกค้าแบบติดอกติ
เอาได้ไอเอฟ เหรอ
ฮะ
ดอกติดใจกันมาตลอดเลย
วันนี้ไม่ได้ ไอเอฟวันนี้
ค่ะโอเค
อันนี้เริ่มต้นเลยคือคนติดใจน้ำ
นะ
ใช่คือติดใจน้ำพริกค่ะ
พริกเรา
น้ำพริกคืออร่อยมากค่ะเป็นสูตรนะคะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ต้องลอง
คือเราจะทำกลางๆค่ะ
อ่ากลางๆ
ครับ
พี่ดา
โอเค
เชื่อไหมฮะว่าพริกแกงพริกป่นกระเทียมเจียวน้ำส้มสายชูเนี่ยทุกอย่างในร้านนี้เขาทำเองหมดเลย
อ่ะลองชิม
ทำเองน้ำส้มสายชูทำเอง
ทำเองหมด
ค่ะทำ
ข้าว
เลยเหรอ
เองค่ะ
น้ำส้มสายชูทำเอง
น้ำส้มสายชูก็ทำเอง
ทำยังไงอ่ะ
ใช่ดองดองดองพริกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ปรุงก๋วยเตี๋ยวก็คือจะทานอร่อย
อันนี้
พริกป่นก็คือจะทำเองทุกอย่าง
ใบชะคราม
ข้าวสารเขาบอกว่ารู้ไหมทำไมคนถึงติดรู้ไหมเพราะข้าวของเขาถ้าสมมติลองมาสักครั้งหนึ่ง คุณยังไงคุณก็ต้องกลับมากินอีก
อืม
มันเหนียวนุ่มงี้เหรอ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะชอบถามว่า
อืม
ดี
ใช่ข้าวที่ที่เขาทานไหมพอเขามาทานก็บอกว่าใช่ เพราะว่าเราที่ร้านนะคะเป็นร้านข้าวแกงที่ใช้ข้าวหอมมะลิไม่ปนข้าวอื่นเลยก็ใช้ข้าวนี้เลย
เพราะอะไรรู้ไหมบ้านนางเคยมีโรงงานสีข้าว
อื
อ๋อ
ม
ก็เลย
ตอนนี้ก็ยังสีอยู่
ทุกวันก็ยังสีอยู่แล้วเขาก็จะบอกว่าเอาละข้าวของเขากล้าการันตีเลยว่า
อืม อืมอร่อย
คงวิตามิน
<laughs>
อืม
แร่ธาตุและที่สำคัญเนี่ยความข้าวแต่ละเจ้าสังเกตดีๆไหมเหมือนเราไปซื้อข้าวอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ความเหนียวของข้าวไม่เหมือนกัน
อืมใช่
ความ อร่อยของข้าวมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เขาบอกข้าวที่เนี่ย มันเหมือนความนุ่ม
ใช่ค่ะ
ความนุ่มความละมุนมันละมุนกว่าที่อื่น
อืม อืม
ใช่ค่ะ
อย่างอ่ะสมมติเราไปกินข้าวสุรินทร์อย่างเงี้ย
อืม
ข้าวสุรินทร์เนี่ยมันก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
สังเกตไหมคะ
ค่ะ
ข้าวสุพรรณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อุบลก็อีกแบบหนึ่งอืม
อ่ะกำแพงเพชรพิษณุโลกสุโขทัยนครสวรรค์ก็จะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง
ใช่ อืม
ครับ
สังเกตไหม
คำถามคือไม่หุงมาด้วยล่ะ
ใช่ เราจะได้ลองกิน
จริงจริงๆตอนแรกจะหุงมาค่ะ แต่ว่าเตรียม
ตักข้าวผัด
ไม่ทัน
เตรียมหลาย
สิเธอเ
เตรียมอาหาร
อย่าง
ธอลอง
นี่ไง
ใช่
ไม่ทัน
ข้าวผัดไง
เตรียมไหมนะตัก
เออรอ
ข้าวผัด
ข้าวผัดสิอีบ้า
ข้าวผัดก็ได้เนี่ย
ข้าว
ข้าวผัด
เบรกเห
ผัดนี่ก็ใช้ข้าว
ก็เป็นข้าวผัด
รอคะเบรก
เบรกเบรก
ปูเป็น
เหรอคะ
ค่ะเบรก
ผัด
อ่ะไปเบรก
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ซี